โอเคนะครับ สำหรับ แนวข้อสอบนะครับของห้อง 4/6 กับ 4/7 นะ สองห้องนี้จะข้อสอบเดียวกันนะครับ ครูจะมีเนื้อหาเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับที่ครูยัง สอนไม่ครบนะครับในส่วนที่เป็นเรื่องแบบจำลองอะตอมไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ แต่จะมาลงรายละเอียดให้เลยนะครับในนี้นะ นะครับแนวข้อสอบก็จะมีส่วนที่1ก็จะเป็นเรื่องแบบจำลองอะตอมนะครับตรงนี้แหละนะครับก็คือ เราจะมีแบบจำลองทั้งหมด5แบบเด็กๆนะตรงนี้ให้เราจำไว้เลยนะ ดูนี้ก็คือแบบ ทำความเข้าใจแล้วก็เอาไปใช้เลยนะครับ แบบที่1นะครับเป็นทรงกลมแบบนี้นะครับเรียกว่าของดอลตัน ถ้าเป็นบวกเป็นลบแบบนี้กระจายตัวกันอย่างนี้นะครับทรงกลมเหมือนเดิมนะเป็นทอมสัน นะครับแล้วถ้าเจอเป็นแบบบวกอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็อิเล็กตรอนวิ่งรอบๆนะครับ เป็นชั้นเดียวนะแต่ว่ามันอาจจะวิ่งได้หลายทิศทางนะครับ จะเรียกว่าของรัตเทอร์ฟอร์ด ดอลตันทอมสันรัตเทอร์ฟอร์ดต่อมาที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับที่ครูพาวาดนะครับเป็นของโบ และสุดท้ายทันสมัยสุดเป็นจุดๆนะครับตรงกลาง จะเป็นกลุ่มหมอกนะครับแบบนี้นะครับสิ่งที่เราต้องรู้คืออะไรของดอลตันเนี่ยเป็นยุคแรกนะครับเป็นคนแรกที่คิดค้นแบบจำลองอะตอม เขาบอกว่าอะตอมเป็นทรงกลมตัน ซึ่งแต่ก่อนยังไม่รู้อะไรใช่ไหม ก็คิดว่าอะตอมนี่เป็นทรงกลมตันนั่นแหละ แล้วก็ธาตุชนิดเดียวกันก็จะเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ในอะตอมไม่มีอะไรแบ่งแยกไม่ได้ และสุดท้ายอัตราส่วนสารประกอบเป็นตัวเลขลงตัวน้อยๆนะครับ ปัจจุบันพบว่านะครับของดอลตันเนี่ยใช้ได้เพียงแค่ข้อสุดท้ายเท่านั้น ข้อสุดท้ายคือใช้ได้เนาะข้ออื่นเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วนะครับพิสูจน์โดนลบล้างไปหมดแล้ว ทรงกลมตันมันก็ไม่ตันเนาะ มีอะตอมเป็นธาตุชนิดเดียวกันเหมือนกันก็อาจจะไม่เหมือนก็ได้คือไอโซโทปนั่นเองแล้วก็อะตอมแบ่งแยกไม่ได้คือแบ่งแยกได้ก็ไปเจอนิวตรอนโปรตอนอิเล็กตรอนนะครับ ต่อมาทอมสันค้นพบอะไรบ้างในนี้นะครับเราเห็นอะไรบ้าง เห็นประจุลบก็คืออิเล็กตรอนครับทอมสันค้นพบนะ แล้วก็เห็นค่าประจุต่อมวลของอิเล็กตรอนทอมสันน่ะค้นพบ2อย่าง คือพบอิเล็กตรอนกับค่าประจุต่อมวลโอเคไหม ถัดมานะครับ ของ จริงๆของรัตเทอร์ฟอร์ดนะครับเขายิงอนุภาคแอลฟาเข้ามา แบบในแบบจำลองอะตอมของทอมสันทำให้เขาเปลี่ยนแบบจำลองขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ และ มิลลิแกนนะครับจริงๆมันน่าจะอยู่กับโซนนี้นะครับโกสไตน์จะอยู่ฝั่งนี้ มิลลิแกนเนี่ยนะครับเอาการทดลองของทอมสัน เอาข้อมูลของทอมสันเนี่ย มาเพื่อจะหา ประจุของอิเล็กตรอน ทอมสันเนี่ยพบอิเล็กตรอนก็จริงแต่ไม่รู้ประจุมิลลิแกนเนี่ยพบประจุ และก็ได้มวลอิเล็กตรอนมาด้วยซึ่งมวลอิเล็กตรอนมันเบามากแต่มิลลิแกนหาได้นะครับ ต่อมาโกสไตน์ก็ทำการทดลองคล้ายๆทอมสัน นะครับ พบรังสีแอโนด ซึ่งเกิดจากการแตกตัวของแก๊สนะครับอันนี้ก็คือโกสไตน์เป็นคนค้นพบ รังสีแอโนดเกิดจากการแตกตัวของแก๊สเนาะ ถัดมา โบนะครับของโบเนี่ยก็คือจะเป็นแบบจำลองแบบนี้ ก็คือเพิ่มจากรัตเทอร์ฟอร์ดก็คือโบเนี่ยจะเป็นหลายชั้น จะมีหลายชั้นซึ่งแต่ละชั้นเนี่ยห่างไม่เท่ากัน ชั้นแรกๆจะห่างมากกว่า ชั้นต่อไปจะแคบนะครับ แบบจำลองของโบเนี่ยคือแบบจำลองที่เอามาใช้ในการจัดการ เรียง อิเล็กตรอน นะครับที่ครูสอนก็คือตัวนี้ของโบเอามาใช้ และแบบจำลองที่ทันสมัยที่สุดก็คือ แบบกลุ่มหมอกนั่นเอง นะนี่คือข้อมูลที่เราเอาไปใช้นะครับ ต่อมาอย่างที่2ที่ จะสอนเพิ่มแต่ว่าเดี๋ยวครูไล่เนื้อหาก่อนนะครับ ก็จะมีส่วนที่1ก็คือแบบจำลองนะครับก็จะมีประมาณ 4-5 ข้อนะครับก็ ยึดตัวนี้เป็นหลักต่อมาก็จะเป็น เรื่อง สัญลักษณ์นิวเคลียร์ สัญลักษณ์นิวเคลียร์ก็คือให้เราไปทวนตรงที่ว่าเป็น นี่ครูขอดึงของห้อง7มาก็ได้ครับ สัญลักษณ์นิวเคลียร์ก็คือ ในส่วน เดี๋ยวอธิบายก่อนเดี๋ยวเราจะ ตัวนี้นี่ เลขต่างๆตัวนี้นะโอเคไหม สัญลักษณ์นิวเคลียร์ก็คือเลขข้างบนกับข้างล่างตัวนี้ให้เราไปดูมาว่าเลขข้างบนเป็นของใครนี่เลขข้างบนนี่คือเลขอะไรมวลอะตอม เลขข้างล่างคือเลขอะตอมและตัวนี้คือสัญลักษณ์ธาตุ โอเคไหมแต่ละตัวเนี่ยมันเกิดจากอะไรอย่างเช่นเลขอะตอมคืออะไร โปรตอน เลขมวลข้างบนคือโปรตอนบวกกับนิวตรอนถูกไหมและเลขข้างล่างบอกอะไรได้อีกบอกอิเล็กตรอนก็ได้แบบนี้ครับสัญลักษณ์นิวเคลียร์ตัวนี้มีความหมาย ให้พวกเราไปดูว่าแต่ละตัวนะหาโปรตอนยังไงถ้าให้โปรตอนมา หรือธาตุ แต่ละตัวเนี่ย มันเป็นโลหะหรืออโลหะควรอยู่ฝั่งไหนของตารางธาตุจำได้ไหมอย่างที่ครูเคยบอก ตารางธาตุแบ่ง ออกเป็นธาตุ3ชนิดใช่ไหมครับ ฝั่งทางซ้ายโซนนี้นะครับมันจะมีโซนนี้ แล้วก็มันจะมีไอ้ตรงที่เป็นขั้นบันไดตรงนี้เป็นกึ่งใช่ไหม อันนี้ให้พวกเราไปทวนเองนะเพราะว่าออกข้อสอบเพราะฉะนั้นลองไปดูนะครับที่เราเขียนไปนั่นแหละกึ่งโลหะที่เราจดไป ที่ครูตรวจแต่ละคาบนะ กึ่งโลหะอยู่ตรงไหน นะครับ อะโลหะอยู่ตรงไหนนะครับซึ่งครูมีหลักการง่ายๆนะครับสำหรับดูหากึ่งโลหะนะเพราะในตารางในข้อสอบครูให้ตารางธาตุไปด้วย เรามาเขียนตัวนี้ก่อนเลยก็คือลากตรงนี้นะครับ กึ่งโลหะเอาตัว B ลงมา ทะแยงลงมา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  ทั้งหมด5ตัว1 2 3 4 5และหาอีก3ตัวข้างล่างตัวนี้ นี่ หาตัวนี้ไว้นะครับตัวนี้คือกึ่งโลหะ พอเราได้กึ่งโลหะปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ว่าตัวไหนเป็นอะโลหะ ก็คือฝั่งทางขวา ทางขวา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  นะครับตัวนี้ เนี่ยคืออะโลหะนะทางขวาของกึ่งโลหะนะแล้วก็ไฮโดรเจนก็เป็นอะโลหะจำไว้นะครับ ส่วนที่เหลือที่ไม่ได้วงเนี่ยคือโลหะทั้งหมดเพราะฉะนั้นเข้าห้องไปปุ๊บแยกก่อนเลย เราจะได้รู้ว่าใครเป็นใครเนาะโอเคนะครับ จากนั้นก็เป็นพวกไอโซโทปนะไอโซต่างๆ ไอโซต่างๆอยู่ไหน อยู่นี่ ที่สอนพวกเราไปนะครับก็คือ ถ้าโปรตอนเท่ากัน นี่ของห้อง 4/7 ถ้าโปรตอนเท่ากันเป็นไอโซโทป ถ้านิวตรอนเท่ากันเป็นไอโซโทน อิเล็กตรอนเท่ากันเป็นไอโซอิเล็กทรอนิก ส่วนไอโซบาร์คือเลขบนเลขบนคือเลขมวล ไปดูหนังแบบฝึกหัดที่เราทำตัวเนี้ย ที่ครูตรวจไปแล้วครับนะอันนี้นี่คือสรุปนะ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นไอโซโทปเนี่ยต้องดูตรงโปรตอน นิวตรอนอิเล็กตรอนยังไงนะครับแล้วก็ ของครูนะง่ายกว่านี้ให้เราจับคู่เฉยๆว่าตัวไหนมันคู่กันเราก็เช็ค จำนวนอนุภาคของมันว่าอนุภาคโปรตอนกับโปรตอนตัวไหนเท่ากันบ้างหรือนิวตรอน กับตัวไหนเท่ากันบ้างประมาณนี้นะครับเรื่องไอโซโทปก็ออกเยอะอยู่ประมาณ 6-7 ข้อนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการบอกหมู่บอกคาบในการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะในการจัดเรียงอิเล็กตรอนคือตัวไหนก็คือว่าเวลาเราเรียงครูสอนไปตั้งแต่แรกๆแล้วนะ ก็คือตัวเนี้ย อันนี้คือระดับพลังงานย่อยอันนี้ครูก็ออกให้จัดเรียงนะอันนี้ครูให้มา อันนี้ครูให้มา นี่ก็ให้พวกเราเรียงลองเรียงดูว่าเราเรียงได้ไหม อันนี้ลองไปทวนว่าเราจะเรียงได้ไหมเรียงยังไง นะครับอันนี้เรียงยังไง ถ้าจำได้ก็ลองไปทวนนะครับออกนะครับตัวนี้ ออกเลยสมมติมีให้มาเนี่ย มี10ตัวจะเรียงยังไงนะครับ มี11ตัวจะเรียงยังไง อันนี้ก็ออก ส่วนการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบ ระดับพลังงานหลักจะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวดูสิ พลังงานหลักจะเป็นแบบไหนเนาะดูสิครับ นี่เป็นแบบนี้28อันนี้คือระดับพลังงานหลักเวลาเรียงเสร็จต้องบอกหมู่บอกคาบให้ได้ครูย้ำเสมอ อย่างเช่นแบบฝึกหัดข้อไหนล่ะ แบบฝึกหัดข้อ นี่ก็ได้ เราจำได้ว่าพอเราเรียงเสร็จแล้วเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยอยู่หมู่ไหนคาบไหนครูจะบอกให้นะครับสมมติว่า เราเรียงมาเสร็จแล้วนะครับ เราอยากรู้ว่าอยู่พอเรียงแบบนี้ ธาตุเนี้ยอยู่หมู่ไหนคาบไหนให้เราดูตัวสุดท้ายเลยนะ ตัวสุดท้ายตัวนี้จะบอกหมู่ครับ อย่างเงี้ยคืออยู่หมู่ 5A คือเลข5ก็คือหมู่5แล้วถ้ามันมีกี่ตัวตัวเนี้ยนะครับ1 2 3 4เนี่ยอย่างเงี้ยมันอยู่คาบ4โอเคไหม ถ้าเราเรียงได้เราก็ต้องบอกให้ได้นะครับว่า ธาตุนี้ อยู่หมู่ไหน และคาบไหน อันนี้ก็คืออีกเรื่องหนึ่งที่ออกนะครับออกเยอะอยู่ นะครับก็คือให้เราเรียงแล้วก็บอกให้ได้ ทีนี้พอบอกหมู่บอกคาบเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าอย่างหมู่5เนี่ยมันควรจะเป็นอะไร โลหะหรืออะโลหะเราก็ไปดูให้หมู่5อยู่ทางขวานะ ไปดูตารางธาตุซิครูเอาตารางธาตุให้แล้ว มันควรจะเป็นโลหะหรืออะโลหะ หรือมันควรจะอยู่คาบไหนหรือมันควรจะเป็นธาตุอะไร โอเคเนาะนี่ก็คือ ผ่านไป ต่อมา คือขนาดอะตอมนะขนาดอะตอมดูยังไงสมมุติว่าครูว่าอย่างนี้ อันนี้3ชั้น อันนี้2ชั้นถามว่า A กับ B ใครใหญ่กว่ากัน เราก็ต้องบอกให้ได้ว่า A ใหญ่กว่าครูเพราะว่ามันมี3ชั้นไอ้คำว่า3ชั้นเนี่ยมันดูตรงไหน มันดูตรงคาบใช่ไหมครับ ให้เราจำไว้นะ คาบ3คือมี3ชั้นคาบ2คือมี2ชั้น นะครับคาบ2คือมี2ชั้นเพราะฉะนั้น เราก็ต้องดูให้ออก นะต้องดูให้ออก ตรงจุดนี้ โอเคเนาะ ทีนี้ ต่อมา ถ้ามันเป็น เรื่องตารางธาตุแล้วทีนี้เรื่องตารางธาตุ ตารางธาตุ ตารางธาตุเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์อยู่นะครับก็คือครูเคยบอกชื่อไปแล้วใช่ไหมว่า ตารางธาตุเนี่ย มันจะมีหมู่อะไรนะแรกๆหมู่ A กับหมู่ B ถูกไหมครับ หมู่ A กับหมู่ B เดี๋ยวนะอันนี้ นี่ มีหมู่ A กับหมู่ B นะครับหมู่ A กับหมู่ B ใช่ไหม ทีนี้ เวลาการเรียงธาตุนะครับมันจะเรียง3 4 5 6ตัวนี้ อยากรู้ว่ามันเรียงตามเลขอะไร ไอ้5 6 7 8 9 10เนี่ยมันคือเลขอะไรที่เราดูในตารางธาตุเลขนี้คือเลข อะตอม จำไว้นะ ตารางธาตุเราเรียงตามเลขอะตอม และ ธาตุเนี่ยมันยังแบ่งเป็นชื่อเฉพาะ นะเป็นชื่อเฉพาะอย่างเช่นหมู่ A อันนี้จำไว้นะ อันนี้มีคำถามหมู่ A เรียกว่าธาตุ representative ส่วนหมู่ B เรียกว่า transition อันนี้เพิ่มเข้าไปเพราะว่ามีออกข้อสอบนะครับจำไว้ หมู่ A เรียกว่า representative นะครับ หมู่ B เรียกว่า transition หมู่ 8 เรียกว่าแก๊สอะไร แก๊สเฉื่อย นะ แก๊สเฉื่อยนะครับเขาเรียกว่าแก๊สเฉื่อยมีความเสถียรนะครับหมู่ 8 นะ หมู่ 7 มีชื่อเรียกเฉพาะ แฮโลเจนอันนี้ครูไม่ได้บอกแต่ออกข้อสอบหมู่ 7 แฮโลเจน ส่วนหมู่ 1 กับหมู่ 2 มีชื่อนะครับ หมู่ 1 กับหมู่ 2เนี่ยอันนี้คือจำง่ายๆคืออัลคาไล เคยได้ยินฐานอัลคาไลไหม หมู่ 1เนี่ยอัลคาไลส่วนหมู่ 2ชื่ออัลคาไลเหมือนกัน แต่เติมคำว่า earth เข้าไป แปลว่าโลกนั่นแหละคือพบมากในผิวโลกนะครับ alkaline earth กับอัลคาไลหมู่ 1 หมู่ 2 อัลคาไล alkaline earth แล้วก็หมู่ 7 ที่ครูบอกแฮโลเจนและหมู่ 8 คือแก๊สเฉื่อย ส่วนธาตุหมู่ A นะครับเรียกว่า representative หมู่ B เรียกว่า transition นะครับในตารางธาตุมีกี่คาบครับ7คาบนะครับ นะมี7คาบนะ โอเคนะครับตารางธาตุก็จะมีประมาณนี้ ทีนี้เวลาเราเรียงขนาดอะตอมเนี่ยเด็กๆจำไว้ ถ้ามันอยู่ B โบรอนคาร์บอนไนโตรเจนออกซิเจนเรียงไปทางนี้ คิดว่าอะตอมจะใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงจำได้ไหม มันคาบ2เท่ากัน จำไว้นะครับว่าถ้าเรียงไปทางขวาเนี่ย อะตอมจะเล็กลง นะครับ อะตอมจะเล็กลงเพราะฉะนั้น B จะใหญ่กว่า F แต่ถ้าอยู่บนล่างอย่างเงี้ยมันชัดเจนเนาะ บนล่างคือมันคนละชั้นเนาะอันนี้3ชั้นอันนี้2ชั้นเนี่ย บนจะเล็กกว่าล่าง จำไว้นะครับตัวนี้ ลองเปรียบเทียบดู โอเคอันนี้คือ ที่เราจะได้ใช้นะครับอ้าวนี่ไงนี่ไง ครูสอนแล้วแรกๆนะครับเปรียบเทียบขนาดอะตอม จากเล็กไปใหญ่พวกเราเปรียบเทียบได้ตอนสอนจำได้อยู่ แต่ต้องไปทวนนะครับ ถัดมานะครับครูนี่ครูไล่ตามข้อสอบนะเนื้อหาที่จะสอนเพิ่มเติมก็คือ IE นะครับ IE คืออะไรครู นี่ครูก็ต้องมาสอนเพิ่มเพราะว่า ยังไม่ได้สอนพวกเรานะครับ กับเลข oxidation เอาอะไรดีก่อนเอาเลข oxidation ก่อนดีกว่า อันนี้สอนแบบ ง่ายๆเอาไปใช้เลยนะครับเลข oxidation ก็คือ สมมุติว่า เรามีสูตรมาให้นะครับ ตัวนี้แล้วกัน วิธีการหาเลข oxidation เนี่ยหาง่ายๆนะครับดูคุณนะให้เราแบ่งเป็นตัวแบบนี้ แล้วก็ขีดแบบนี้ นะครับ จากนั้นให้เรา เขียนตัวเลข เขาเรียกว่าเลข oxidation ของ O ก่อน นะโดยที่ O เนี่ยเด็กๆมันอยู่หมู่อะไรครับ หมู่ 6A เหตุผลที่ O เลือกเลข oxidation นะครับ ให้ดูว่ามันเลือกตามกฎ octet พวกเรารู้จักกฎ octet ใช่ไหม กฎ octet คืออะไรครู กฎ octet คืออย่างนี้ครับ 1 2 3 4 5 6กฎ octet คือเวลาหมู่ 6เนี่ย เวลาเราจัดเรียงเนี่ยอิเล็กตรอนวงนอกสุดสมมติออกซิเจนมันมีกี่ตัว มี8ตัวใช่ไหมมันจะเรียงเป็น2 6อย่างเงี้ย มันมี2ชั้นชั้นนี้ก็มี2ตัว ชั้นนี้ก็มี6ตัว คำว่า2 6เนี่ยคือนี่คืออยู่หมู่6ใช่ไหมครับ แล้วกฎ octet บอกไว้ว่า มันต้องการทำให้ชั้นนอกสุด มีจำนวนอิเล็กตรอนเป็น 8 ตัว ดังนั้นหมู่ 6 ควรจะรับอีกกี่ตัวถึงเป็น 8 ก็ต้องรับอีก 2 ใช่ไหม แล้วทีนี้การที่มันออกซิเจนรับอีก 2 ตัวเนี่ยมันทำให้ เกิดประจุเป็น 2 ลบ เข้าใจไหม รับอิเล็กตรอนเข้ามาก็ต้องเป็นลบใช่ไหม ไอ้ประจุตรงนี้แหละคือเลขออกซิเดชันของออกซิเจนจำไว้ แต่เขาจะเขียนสลับกันนะประจุ เลขออกซิเดชัน นะครับ อันนี้ จำไว้นะ เลขออกซิเดชัน O เป็นลบ2นะครับ ทีนี้นะครับเนื่องจากว่า O มีตัวเดียว ข้างล่างเราจะเขียนนี่คือเช็คว่ามันมีกี่ตัวก็เป็นลบ2เหมือนเดิม นะครับลบ2เหมือนเดิม ทีนี้มาดูตัวนี้ครับลองทำ2ตัวก็ได้ O เราจะได้ว่ามันคือลบ2ใช่ไหมแล้วก็เขียนว่ามันลบ2แต่ข้างล่างนะครับให้เราเช็คว่าข้างล่างเนี่ยมันเกิดจาก เลขที่ห้อย O O แสดงว่า O มี2ตัว เราจะเอาเลข2เนี่ยมาคูณลบ2กลายเป็น ลบ4นะ ลบ4เสร็จแล้วเราจะเขียนข้างล่างว่าผลรวม นะ ผลรวม นะ ผลรวมคืออะไรผลรวมเกิดจากการที่เราดูสูตรตรงนี้แล้วมันไม่มีบวกไม่มีลบ สมมติอันนี้เป็นสมมติครูเขียนเป็นลบแล้วกัน อันนี้มันเป็นลบใช่ไหม ผลรวมตรงนี้นะครับถ้ามันไม่มีบวกไม่มีลบนะครับมันจะเป็น0แต่ถ้ามันเป็นลบอย่างนี้นะครับมันจะเป็นลบ1ถ้ามันเป็น2ลบก็เป็นลบ2นะครับ โอเคไหมแต่อันนี้มันเป็นลบก็คือเป็นลบ1อันนี้คือ วิธีการดูนะต่อมายังไม่จบ เสร็จแล้วไฮโดรเจนนะครับ ไฮโดรเจนมันจะต้องเกิดจากการรวมกันของแถวนี้ และให้ได้ผลรวมเป็น0หมายความว่าถ้าตัวนี้เป็นลบ2ต้องเจอกับอะไร อีกตัวเลขอะไรก็ช่าง พอบวกกันแล้วให้ได้เป็น0งั้นเลขนี้ควรจะเป็นเลขบวก เพราะว่าบวก2มาเจอกับ ลบ2ก็เป็น0ทำให้เราต้องเลือกตัวนี้เป็นบวก2แล้วเราก็โยงขึ้นมาข้างบนถามว่าบวก2นี่เป็นของใครเป็นของไฮโดรเจน กี่ตัว2ตัวนะครับ ถ้าไฮโดรเจนตัวเดียวมันควรเป็นบวกอะไรครับบวก1ให้หลักการเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเลขออกซิเดชันของ S ของไฮโดรเจนนะครับก็จะมีค่าเป็นบวก1ส่วนของออกซิเจนก็จะมีค่าเป็นลบ2จำไว้ว่าออกซิเจนจะมีเลขออกซิเดชันเป็นลบ2นะครับมาดูข้อถัดมา ข้อนี้ออกซิเจน เลขออกซิเดชันเป็นลบ2แต่มี2ตัวก็คือเป็นลบ4ใช่ไหมครับเช็คผลรวมหน่อยผลรวมเท่ากับลบ1ใช่ไหม แสดงว่าผลรวมของแถวเนี้ยต้องเท่ากับลบ1ถามว่าตัวนี้ควรจะเป็นบวกเท่าไหร่ ถึงจะเหลือลบ1ก็ต้องเป็นบวก3โยงขึ้นมาก็จะเป็นของ n n มีกี่ตัวตัวเดียวแสดงว่าบวก3นี่เป็นของ n นะครับก็จะได้ว่าเลขออกซิเดชันของ n ตอบแถวนี้นะครับตอบช่องนี้ n เท่ากับ บวก3เลขออกซิเดชันของ O เท่ากับลบ2โอเคไหม มาลองดูตัวนี้บ้างนะครับ ถามว่าเลข oxidation หายังไงของแต่ละตัวแล้วก็แบ่งครึ่งแบ่งแต่ละตัวเลยครับO จำได้ไหม O เป็นเท่าไหร่ลบ2ใช่ไหมครับเขียนลบ2เข้าไปลบ2มี3ตัวลบ2คูณ3เป็นลบ6ข้างล่างเขียนว่าผลอะไรครับ ผลรวมเท่ากับ ผลรวมดูตรงไหนดูตรงทั้งหมดเนี่ยว่ามันไม่มีบวกไม่มีลบใช่ไหมครับถ้าไม่มีบวกไม่มีลบเป็น0ถามว่าเป็น0เสร็จแล้วปุ๊บเราจะรู้ว่าช่องนี้คือควรจะเป็นเลขอะไรเลขข้างหน้าเนี่ย ในเมื่อตัวนี้เป็นลบ6ตัวนี้ควรจะเป็นบวกเท่าไหร่ครับเพื่อให้เป็น0ก็ต้องเป็น บวก6งั้นบวก6เป็นของใครของ Mn Mn มีตัวเดียว ก็เป็น บวก6ไปเลย แต่ถ้าเป็น อย่างนี้บ้าง สมมตินะ อย่างนี้ หาเลข oxidation ให้หน่อยเหมือนเดิม O เป็นเลข oxidation เป็นลบ2 O เนี่ยเป็นลบ2เสมอจำไว้นะครับลบ2มาจากไหนก็อธิบายแล้วเนาะลบ2เนื่องจาก O มี3ตัวลบ2คูณ3เป็นลบ6ผลรวม เท่ากับเท่าไหร่ครับดูจากทั้งหมดนี้ไม่มีประจุบวกไม่มีประจุลบนะ ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับก็จะเป็น0แสดงว่าตัวนี้นะครับควรเป็นเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ควรจะเป็น นี่ควรจะเป็น ลบ6เจออะไรได้0ก็ต้องเป็นบวก6แต่บวก6มันมาจาก n 2ตัวนะระวังให้ดี แสดงว่าบวก6ต้องถูกหาร2กลายเป็นบวก3มันต้องแยกกัน งั้นเลข oxidation ก็คือ n ก็มีเลข oxidation เป็นบวก3 O มีเท่ากับลบ2โอเคไหมนี่คือเรื่องเลข oxidation ให้เราลองไปใช้ดูนะครับ หรือแม้กระทั่ง S O 4 2ลบ เราลองแยกดูสิ O ดู O ก่อนนะข้างบนยังไม่ต้องเกี่ยวนะ O มีเลข oxidation เป็นอะไรครับลบ2มี4ตัวเป็นเท่าไหร่ครับลบ8ผลรวมเท่ากับเท่าไหร่ครับดูนะมีประจุมาใช่ไหมครับมีประจุ2บวก2ลบก็จะต้องเป็นลบ2ทีนี้ช่องนี้ลบ8ต้องเจอกับอะไรได้ลบ2ครับ ก็ต้องเจอกับบวก6งั้นบวก6เป็นของใครของ S ก็คือ ได้เป็น บวก6งั้นตอบ S มีเลข oxidation เป็นบวก6นี่ก็เป็นของ O นะครับ แค่นี้ นะ นี่คืออีกเรื่องหนึ่งเรื่องเลข oxidation นะครับให้เราไปดูนะครับ ดูวิธีคิดของคุณนะ ถัดมาเรื่องที่ออกข้อสอบอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้สอนแต่ไม่ยากนะครับก็คือเรื่อง IE นะครับเรื่อง IE IE คืออะไรครูเป็นอย่างนี้ครับ สมมติว่าครูมีอิเล็กตรอนอยู่ตรงนี้3ตัว และตรงนี้ IE กับหมู่ของธาตุนะครับ เป็นยังไง หลักการมันง่ายครับ สมมุติว่าครูต้องการดึงอิเล็กตรอนออกตัวแรกตัวหนึ่งนะครับ ครูจะเรียกตัวนี้ว่า IE 1ตัวถัดมาครูจะเรียกว่า IE 2ตัวถัดมาครูจะเรียกว่า IE 3สมมุติว่า IE 1ครูใช้พลังงานเป็น 10 IE 2จะไม่ใช่ 10 เป็นไปไม่ได้ มันจะต้องเพิ่มขึ้น เพราะว่าอะไรครับ เพราะมันหลุดแล้วตัวหนึ่งมันทำให้อะตอมเล็กลงใช่ไหมอิเล็กตรอนหลุด อิเล็กตรอนหลุดอะตอมจะเล็กลงนะ พอเล็กลงปุ๊บมันก็มีแรงดึงดูดใช่ไหมครับ มันทำให้ค่าเพิ่มขึ้นแน่นอน อาจจะเป็น 15 ตัวที่ 3 อาจจะเป็น 20 สมมตินะครับ อาจจะเป็น 20 22 ก็ได้ แต่เด็กสังเกตนะ 3 ตัวนี้มันอยู่ชั้นเดียวกันใช่ไหม มันอยู่ชั้นนอกสุด 3 ตัวนะครับ แต่พอเราจะดึงชั้นถัดไปตัวที่ 4 สังเกตนะ กลายเป็น 220 เห็นอะไรไหม ค่ามันเพิ่มขึ้นอย่างมาก เหตุผลที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าอะไรครับ มันมีการดึงอิเล็กตรอนชั้นถัดไปที่ไม่ใช่ชั้นเดิมแล้ว นักวิทยาศาสตร์ก็เลยบอกว่า อ๋อ แสดงว่าถ้าเราเขียนเป็นลำดับ เราจะพบการกระโดดของค่าอย่างมาก ทำให้เรารู้ว่า 3 ตัวแรกเนี่ยมันเรียงอยู่ในชั้นเดียวกัน การที่มันอยู่ชั้นเดียวกันเด็กจำไว้ มันก็คือหมู่นั่นแหละครับ มี 3 ตัวมันอยู่หมู่ 3A เข้าใจไหม ก่อนที่มันจะกระโดดนะ ก่อนที่มันจะกระโดด ยกตัวอย่างเช่นครูมีตารางให้ อยู่ในตารางอันนี้ นี่สมมติ นี่นะ มีผลพลังงานออกมา ดูตัว A ก่อนนะIE 1อยู่นี่ IE 2อยู่นี่ IE 3 IE 4อยู่นี่ ดูนะ ตัวแรกดึงใช้พลังงาน 807 ตัวที่ 2 2,400 ตัวที่ 3 3,600 ตัวที่ 4 25,000 ฟังดูแล้วอันไหนกระโดดเยอะกว่ากันครับช่วงที่มันกระโดดคือช่วงนี้ใช่ไหม แสดงว่าชุดไหนที่มันเหมือนกัน ชุดนี้มันอยู่ชั้นเดียวกันใช่ไหม เหมือนตัวอย่างที่ครูอธิบายใช่ไหม แสดงว่าธาตุ A อยู่หมู่ไหนครับ หมู่ 3A ครับ ง่ายไหม เราแค่ดูว่าตัวมันกระโดดตรงไหน แล้วก่อนหน้านั้นอ่ะ มันคือตัวที่มันเรียงกันอยู่ดูข้อ B นะ ดู B นะ IE 1 850 1,760 14,000 กระโดดเรียง กระโดดเลยนะ อันนี้กระโดดเลยนะ แสดงว่าตัวนี้ 2 ตัวนี้อยู่ชั้นเดียวกัน งั้น B นี่อยู่หมู่ไหนครับ หมู่ 2A ครับ เข้าใจไหมC ครับ ดูซิ500 1,800 2,700 10,000 กระโดดหรือยังกระโดดแล้วแสดงว่า อยู่หมู่ไหนครับ อยู่หมู่3ครับ 3A นะ ง่ายไหมให้เราดูช่วงกระโดด นะครับ ให้เราดูช่วงกระโดดเราก็จะรู้ว่ามันอยู่หมู่ไหนโอเคนะครับเพราะฉะนั้น เราเวลาเจอข้อสอบก็ทำอย่างนี้แหละแล้วมันอยู่หมู่ไหนแล้วก็ไปเลือกหมู่นั้น โอเคนะครับนี่คือ IE มีตัวที่เพิ่มอีกบ้างครับ เลข oxidation ก็บอกแล้วนะครับออกนะอันนี้ออกวิธีทำอันนี้ก็ออกนะครับจำไว้แล้วก็ IE คือที่ครูอธิบายในตารางเมื่อกี้นี้ก็ออก นะครับ ทีนี้เหตุผลก็บอกแล้วนะว่าการที่มันมีพลังงานเพิ่มสูงขึ้นมากๆเนี่ยแสดงว่ามันมีการหลุดหรือว่าเป็นการดึงอิเล็กตรอนให้หลุดข้ามระดับพลังงานนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ครูฝาก2คลิปจะมีอีกคลิปหนึ่งที่ครูส่งให้เป็นเรื่องกัมมันตภาพกัมมันตรังสี กัมมันตรังสีประมาณ40นาที แต่พวกเราไม่ต้องดูหมดนะครับ ให้เราดูแค่ในส่วนของการสลายตัวสมการนิวเคลียร์ นะครับที่มันมีอัลฟาเบต้าแกมมาพวกนั้นนะครับให้เราดูตรงนั้นทำความเข้าใจนะ เพราะครูจะสอนวิธีในนั้นตัวอย่างในนั้น จะถูกดึงมาเป็นข้อสอบนะครับ และไม่ต้องไปดูเรื่องการหาครึ่งชีวิตนะมันจะหาครึ่งชีวิตค่อนข้างจะเยอะแต่ครึ่งชีวิตเนี่ยครูไม่ออก และให้เราไปดูในท้ายๆคลิปก็คือประโยชน์ของธาตุกัมมันตรังสี นะครับประโยชน์ของธาตุกัมมันตรังสีอันนั้นก็ออกนะครับว่ามันมีกี่ด้านนะไปดูว่ามันมีกี่ด้าน มีทางด้านอะไรบ้างนะครับให้ไปดูมา เนาะก็ในคลิปก็จะประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนื้อหาที่ของม 4/6 กับ 4/7 นะ อย่างที่ครูอธิบายนะครับไปลองทบทวนดู สำคัญคือไปดูแบบฝึกหัดที่ครูตรวจพวกเราไป นะครับแล้วก็มาเพิ่มเติมกับตัวนี้นะในนี้ก็มีอยู่ประมาณหลายข้อนะ 6-7 ข้อเลยนะครับในนี้ ลองฟังคลิปครูซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็ จดโน้ตนะครับแล้วก็ฝึกทำดูว่า ถ้าเกิดแบบนี้แบบนี้มันจะทำยังไง โอเคนะครับอ๋อแล้วลืมบอกแล้วมันก็จะมี เนื้อหาใน Google Form ที่ครูส่งให้พวกเรา 2 ชุดนะครับในนั้นก็ออกนะที่ให้ทำให้ถูกเต็มอ่ะ คนที่ทำได้ก็น่าจะคุ้นๆเพราะครูดึงออกมาจากนั้นแหละข้อสอบ นะครับลองกลับไปทำดู โอเคนะครับหวังว่าพวกเราจะ สอบผ่านนะครับ ถ้าฟังครูว่าน่าจะสอบผ่านว่า ค่อนข้างจะ เก่งแนวข้อสอบให้ใกล้เคียงมากนะครับอยู่ที่เราจะทำทันไหมนั่นเองนะครับ โอเคไปลองดูนะครับคลิปนี้แล้วก็คลิปถัดไปที่ครูจะฝากด้วยนะครับขอให้เราโชคดีครับสวัสดีครับ